อากาศ มื้อนี้หนาวเด้เจ้ามื้อนี้ เงือดหลายมื้อวานนี่ร้อนจน โอ้ยมื้อนี้หนาว เงือดหลายกินข้าวยังเจ้ามาแม่ ป่นปลาเข็งแต่งแรงอยู่ซื้อปลาเข็ง สองสาม ตัวมาจากตลาดสามตัว สามตัวสี่ตัวโลแหละ กินข้าวยังเจ้ามากับป่นปลาเข็งนี่ กับลวกผักยอดผักอีลำ กับผักกระเสกสมกัน โอ้ยป่นปลาเข็งสามตัว เมื่อวานนี่ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้หนาวยังว่าเงือดหลาย สามสอง อื้อหือ บกใส่เขียวๆอ่ะ ใส่เขียว ก้อยลาบบ่เรียบร้อย คันเขาบ่ให้ไปค้ำธกสให้บ่ บ่ได้แหบ สามสองหนึ่ง ความหยาบซ้ำซ้อยเกิดบุตรยำอ่ะแจะแจะแจะ ปลาเข็งยามนี่มันมันนะจะว่าบ่บ่ กระเทียมโทนสีเกต ก้อยคืออีดนั่นบ่ เรียบร้อย นอกจากเขาสิเอิ้นไปค้ำธกส ข้างราศีน่ะร้านนั้น ลวกยอดผักอีลำกับผักกระเสไอ้กับไอ้ ผักผงชูรสน่ะ แซ่บเลยมันสองมันหวานจังหน่อยนะ กับป่นปลาเข็ง ยายละป่นปลาเข็งปลาเข็งยามนี่มันเลยเจ้า สามสองหนึ่งบอก อื้อหือ เมื่อวานนี่ฮ้อนจนฮ้อนจนตับสิแตกมื้อนี้หนาว แบบใดหนอ อืม บักใส่เขียวๆน่ะบัก ซ้ำเกิบบูดยำน่ะความเหนียวมันแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะนี่โอ้ยคืนก็คืนคัก อืม เขายังเจ้า สามสองหนึ่งบอก อืม